เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีใน ช่วงเวลานะครับก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ12 สิงหา 2566 ก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หลังจากที่เราอยู่ด้วยกันมา3 ปีกว่าๆนะครับแล้วก็เห็นเรื่องราวต่างๆนะครับซึ่งบุคคลที่อยู่รอบข้างลุงพลป้าแต๋นนะมากมายหลายหน้าหลายตานะครับสิ่งที่อยู่ รอบข้างนะครับก็ เราก็ได้รู้จักนะฮะซึ่งหลายๆท่านแล้วก็หนึ่งในนั้นไม่ว่าจะเป็น น้องๆหรือเด็กๆนะที่เข้ามานะก็คือได้ มามีส่วนที่เราได้รู้จักก็คือมีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันอาจจะเป็นลูกหลานของยูทูบเบอร์นะซึ่งก็มีหลายๆท่านด้วยกันนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับที่เราพูดถึงวันนี้ก็คือน้องตอง น้องตองเนี่ยเป็นเด็กฉลาดนะครับ ก็คืออาศัยอยู่กับลุงหว่างก็คือเป็นพ่อนะ ตอนที่อยู่ ที่เดิมนะที่สี่กอก็ยังไม่เป็นที่รู้จักนะพอไปที่จำปาดง น้องนะด้วยความที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความฉลาดแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วแล้วก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับที่หลายคนหลายท่านนะครับก็สั่งสอนอบรมนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ มีคนถ่ายคลิปแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยน้องไม่กล้าแสดงออกหลังจากนั้นนะครับด้วยความที่คุ้นเคยกับยูทูบเบอร์นะครับเพราะว่าอยู่สิ่งรอบข้างนี่ก็จะมีพี่น้องยูทูบเบอร์ หลายๆช่องหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่องแรกๆที่เข้ามา ได้สัมภาษณ์ได้พูดคุยน้องนะครับได้เล่นกับน้องก็ พี่ลอมนะช่วงนี้ก็พี่ลอมก็เดินทางไปที่พิษณุโลกนะเห็นว่าไม่สบายนะก็ขอให้ หายไวๆนะครับพี่ลอมพี่ราวัน Channel นะครับ แล้วก็ทางหลายๆท่านนะแอดหนึ่งเมเด นะก็ เสือพาไปนะมันก็มีการแล้วก็ช่อง YouTube หลายท่านก็มีการนำเสนอจนเป็นที่รู้จักกับพี่น้อง FC แล้วก็พี่น้อง FC ให้ความรักความเมตตา นะครับในความฉลาดของน้องแล้วก็เห็นว่าล่าสุดนะก็ เห็นว่ามีพี่น้องมีผู้ใหญ่ใจดีนะที่ให้ความเมตตาน้องตองนะซื้อ รถไฟฟ้าอันนี้ก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับน้องตองก็เป็นโอกาสให้น้องตองนะครับได้ เป็นโอกาสนะถือว่าเป็นโอกาสให้น้องตองเป็นโอกาสให้ คนคนหนึ่งนะที่ ได้ เดินทางก็คือเดินทางตามฝันนะซึ่งน้องตองเองหลังจากที่ คุณแม่ก็คือทางครอบครัวเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ได้แยกทางกันน้องตองก็อยู่กับคุณพ่อเรื่องราวต่างๆก็ วันนี้ทางสาวปานก็คือได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆอีกมุมหนึ่งนะก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สาวปานก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับกับน้องตอง นะก็เดี๋ยวไปฟังคลิปนี้กับสาวปานกับความรู้สึกจากใจนะ
คุณ KIT นะคะสวัสดีจ้านะคะขอบคุณนะคะน้องตองบอกว่าจะไปให้ป้าลมไปวันแม่ค่ะอ๋อนะคะ เนาะ ไปวันแม่นะคะแต่น้องตองก็ ไหว้ครูเอาเนาะพูดถึงนะไหว้ครูหรือไม่ก็ไหว้พ่อนะคะไหว้พ่อนะคะเพราะว่าลุงหว่างก็เป็นได้ทั้งพ่อและแม่นะคะเพราะว่า อะไรนะคะ พี่ลอมก็กับพี่ลูกเนาะค่ะก็น่าจะงานที่โรงเรียนก็น่าจะนี่แหละค่ะ ให้เป็นทั้งพ่อและแม่นะคะเหมือนสาบ้านเลยนะคะ เอาพ่อไปก็ได้ใช่ค่ะเอาพ่อไปก็ได้นะคะ ค่ะนะคะ เอาพ่อไปก็ได้นะคะ แม่เพิ่นก็ถามข่าวหาอยู่นะคะแม่เพิ่นนะคะน้องตองนะคะถามข่าวหาน้องตองอยู่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอะไรยังไงนะคะ ได้ข่าวว่า น้องไม่สบายนะคะก็ถามข่าวหาน้องนะคะก็ โดยความเป็นแม่นะคะพูดถึงนะคะเราก็ไม่ดราม่านะคะถามข่าวนะคะ ถามข่าวอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็คงจะคิดถึงลูกนะคะในความคิดนะคะ น้องตองเข้าไปกอดป้าลอม ลังให้ ทั้งร้องไห้ทั้งคืนเลยค่ะ นะคะก็ยังไม่อยากให้อันนี้ถ่ายคลิปเหรอคะถ่ายคลิปไม่เห็นนะคะค่ะนะคะคุณจำลองนะคะสวัสดีจ้านะคะก็ไม่ได้เข้าไปดูในคลิปนะคะก็ นั่นแหละแกคงจะรักนะคะพูดถึงนะคะบวกนะคะแกก็คงจะ คิดถึงนะคิดถึงแม่แกคิดถึงอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ค่ะคุณจินตนานะคะเด็กมีความผูกพันนะคะสวัสดีค่ะ140น้องตองมีผู้ใหญ่ใจดี ซื้อรถไฟฟ้าให้น้องตองค่ะใช่ค่ะเห็นแล้วนะคะก็ดีใจนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ท่านนั้นด้วยนะคะที่เมตตาน้องตองนะคะเมตตานี่น้องตองก็มีรถไฟฟ้านะคะ นี่แหละนะคะ น้องตองนะแต่ก่อนเป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในกกอกนะคะ ก็ ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะคะแต่ก่อนลุงหว่างก็ถ่ายคลิปนะคะลุงหว่างถ่ายคลิปต่างๆนานานะคะก็ คือยังไงก็ไม่ค่อยมีใครได้เห็นเท่าไหร่นะคะจนกระทั่งนะคะไปที่โคกหนองนานะคะก็มีช่องพี่ล้อม เมเดแบบนี้นะคะเมเดนะคะแต่ก่อนเมเดก็ จะถ่ายให้เห็นนะคะแต่ก่อนนะคะก็ ความน่ารักนะคะของน้องหลายอย่างหลายมุมมองนะคะค่ะดีแล้วนะคะลุงหว่างน้องตองไปอยู่หน้ามีแต่คนรักใช่ค่ะก็ดีใจนะคะแอดลอมไลฟ์สดตอนนี้ขึ้นรถไปพิษณุโลกเล่าให้ฟังบนรถได้แต่อัดคลิปค่ะไม่อยากเป็น นะคะใช่ค่ะนั่นแหละ ถ้าเกิดเปิดมาก็นั่นแหละแต่ มันก็แล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองนะคะพูดถึงนะคะนั่นนะคะดีแล้วนะคะลุงหว่างไปอยู่หน้ามีแต่คนรัก ใช่นะคะเป็นบุญนะคะเป็นบุญของลุงหว่างเป็นบุญของน้องตองนะคะ ที่นะคะ น้องตองเป็นเด็กน่ารักนะคะ FC นะคะถ้าใครอยู่ใกล้ก็หลงนะคะอยู่ใกล้ก็หลงนะคะก็ นี่แหละดีแล้วนะคะที่ YouTube แต่ละช่องแต่ละช่องนะคะถ่ายคลิปน้องนะคะให้ FC ได้เห็นนะคะเห็นในหลายมุมนะคะมุมความน่ารักนะคะของน้องตองนะคะในหลายมุมมองนะคะอยู่ที่แล้วก็ไม่ดราม่านะคะเรื่องของเด็กนะคะเพราะว่าเด็กเพื่อนมีความสามารถเด็กเขาน่ารักนะคะโดยเฉพาะน้องตองพูดจาก็เพราะนะคะพูดเพราะนะแต่ก่อนสมัยนั้นยกตัวอย่างนะมารับเสื้อนะคะที่บ้านสาวปานสมัยนู้นนะคะที่พี่รัฐนะคะส่งเสื้อมาให้นะคะลูกของลุงหว่าง พูดเพราะมากเลยขอบคุณค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็อวยพรแบบ นะคะสุดยอดมากเลยนะคะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ น้องตองเป็นรู้จักเป็นเด็กฉลาดด้วยรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะการพูดกันจาพูดจาไพเราะน่าฟังนะคะ ได้แอดลอมสอนได้ดีมากค่ะใช่ค่ะนะคะสอนได้ดีนะคะแล้วก็น้องเขาก็มีพื้นฐานนะคะหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ปลูกฝังนะคะสอนในสิ่งที่ดีๆนะคะก็ทำให้รู้จักนะคะ ผู้คนมากขึ้นรู้จักยกมือไหว้นะคะต่างๆนานานะคะ และน้องตองก็เป็นคนแบบหัวไวด้วยนะคะในการสอนต่างๆนานานะคะ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะป่านนี้ก็ รู้หรือเปล่าเนาะแม่ลอมถึงบ้านแล้วเนาะน้องตองก็ไปโรงเรียนวันแม่หรือเปล่าเนาะนะคะ คุณสาลินีนะคะแต่พี่ลอมก็ต้องห่วงสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ห่วงนะคะต้องรักษาตัวเองให้ ดีขึ้นก่อนนะคะพูดถึงนะคะให้ไปหาหมอให้ดีที่สุดนะคะพี่กีสอนน้องรอมสอนดี ดีน้องเอาหมดใช่ค่ะนะคะแอดลอมใจดีและเป็นผู้ใหญ่บุญของน้องตองเลยค่ะใช่ค่ะถูกต้องนะคะ นี่แหละนะคะการถ่ายทอดนะคะ ของน้องตองนะคะน้องตองก็อยู่กับลุงหว่างก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะพูดถึงนะแต่พ่อลูกเขาก็เคยอยู่ด้วยกันนะคะเคยลำบากมาเยอะนะคะไปอยู่โน่นก็ อยู่นี่ก็เคยลำบากมาก่อนนะคะแต่ก่อนก็ไปอยู่โน่นก็ไปนอนเต็นท์นะคะนอนในเต็นท์นอนในอะไรต่างๆนานานะคะ นอนในเต็นท์สารพัดสารเพนะคะแต่ก่อนก็สงสารนะคะถึงฝนลุงหว่างก็อุ้มนะคะไม่ให้ฝนโดนลูกนะคะด้วยความที่ คนเป็นพ่อนะคะห่วงลูกนะคะนะคะอยู่กกอกเฉยๆแต่มาอยู่จำปาดงเป็นเด็ก เก่งมากตัวเล็กสาวปันก็น่ารักน่าเอ็นดูใช่ค่ะนะคะ ก็ได้จากการฝึกสอนจากอะไรนะคะ เพราะว่าอยู่นี่ก็จะไม่ค่อยมีคนสอนเท่าไหร่นะคะเพราะ หลายอย่างนะคะไปอยู่โน่นพี่รอมก็เอาใจใส่นะคะหลายๆคนเอาใจใส่นะคะ หลายๆคนนะคะโดยเฉพาะพี่รอมนะคะ น้องเมย์นะคะก็เอาใจใส่น้องตองนะคะสอนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะค่ะความผูกพันนะคะความผูกพันเนาะที่อยู่ในโคกหนองนานะคะหลายอย่างนะคะ ก็ รู้จักพูดรู้จักคุยนะคะทำให้ เปลี่ยนไปเยอะนะคะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ ตอนอยู่กับกอกก็อยู่กับพ่อนะคะไปโรงเรียนนะคะพ่อก็แต่งตัวให้แล้วก็ไปแบบนี้นะคะ นี่แหละเพราะว่าเขาก็อยู่กับพ่อมานานเนาะพูดถึงนะคะผู้ชายจะไม่ดูแลดีเท่าผู้หญิงนะเฉพาะบางคนนะคะเฉพาะบางคนนะแต่ลุงหว่างก็ถือว่าแกเก่งนะคะ ค่ะน้องตองแอดลอมมีลักษณะคล้ายกันคือ น้ำตาออกง่ายถูกต้องนะคะโอ้พูดมาแล้วเดี๋ยวน้ำตาจะออกนะ จ้ะนะคะ บางทีน้องตองก็ความรู้สึกที่ น้องเขาขาดหายไปนานนะคะก็ มีคนรักและคอยเอาใจใส่นะคะน้ำตาก็เลยไหลนะคะ FC นะคะ
เสน สินรินทร์ สเตชัน